สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ อยู่ใกล้ๆกับเชิงสะพานภูมิพล ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก หรือบางท่านก็เรียกว่า รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ เพื่อความกระชับนะครับ คลิปนี้จะพามาดู เขามีการติดตั้งชิ้นส่วนสะพานนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มวางอุปกรณ์แล้วนะ ก็จะเห็นนะครับ มีวางอุปกรณ์ตัวนี้เป็นตัวที่สามารถจะ ดึงชิ้นส่วนสะพานนะครับ ที่เขามีการหล่อสำเร็จรูปมาจากโรงงานนะ ก็นำมาติดตั้งนะครับ ในพื้นที่ตัวเสานะครับ ที่สำหรับรับทางสะพานนะ ก็จะมีการหล่อในพื้นที่ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนที่เป็นคานพื้นสะพานนะครับนำมาติดตั้ง แล้วก็ชิ้นส่วนสะพาน ที่จะเป็นคล้ายๆข้อๆนะ หรือ จะเรียกว่ากล่องๆก็ได้ มาวางเรียงกันเรียงกันนะครับ ให้กลายเป็นสะพานที่ยาวๆ บริเวณนี้อีกไม่นาน ก็จะได้เห็นทางสะพานยาวๆกันนะครับ บริเวณใกล้ๆกับเชิงสะพานภูมิพล เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะ ผมจะพาดูรอบๆนะครับ ตั้งแต่ช่วงเชิงสะพานภูมิพล ไปถึงแถวๆธนาคารกสิกรไทย ซึ่งตรงนั้นก็จะอยู่ใกล้ๆกับแยกพระประแดง โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ได้มีการก่อสร้างทางวิ่งยกระดับบริเวณเชิงสะพานภูมิพล ถนนสุขสวัสดิ์ ใกล้สามแยกพระประแดง ซึ่งอยู่ในสัญญาที่ห้าก็เป็นช่วงดาวคะนองไปถึงครุใน ผู้รับจ้างในช่วงนี้ก็คือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด ซึ่งผู้รับจ้างก็กำลังดำเนินการก่อสร้างทางวิ่งยกระดับ ได้มีการวางคานทางวิ่ง มีการหล่อเสาตอม่อที่มีความสูงมากๆเลย เพื่อข้ามสะพานภูมิพล ก็เป็นงานก่อสร้างทางยกระดับที่อยู่ระหว่างสถานีราษฎร์บูรณะกับสถานีพระประแดง ใกล้จุดแบ่งพื้นที่กรุงเทพมหานคร ก็จะมีฝั่งราษฎร์บูรณะนะครับ ที่อยู่ติดกับฝั่งอำเภอพระประแดง ล่าสุดก็มีการติดตั้งอุปกรณ์วางชิ้นส่วนสะพานเร็วๆนี้นะครับ ก็คงจะได้เห็นทางวิ่งยาวๆอย่างแน่นอนนะ โดยจะเริ่มทยอยยกชิ้นส่วน พื้นสะพานนะครับ ขึ้นไปติดตั้ง ก็เป็นพื้นสะพานแบบสำเร็จรูปนะ ก็จะเริ่มติดตั้งตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคมนี้เป็นต้นไป สำหรับภาพรวมความคืบหน้าในสัญญาที่ห้า ณ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานโยธาขณะนี้ทำได้ สิบจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกก็มีระยะทางรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสามจุดหกสาม กิโลเมตร แบ่งเป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดินและโครงสร้างทางวิ่งแบบยกระดับก็มีสองอย่างเลยนะครับมีทั้งใต้ดินแล้วก็มีแบบยกระดับด้วย คาดว่าจะเริ่มเปิดให้บริการแก่ประชาชน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัวอุปกรณ์ที่จะดึงชิ้นส่วนสะพานนะครับก็จะดึงขึ้นไปแล้วก็วางเรียงๆกันนะหลังจากนั้นก็นำสลิงนะครับมาดึงหัวท้าย ให้เกิดความแข็งแรงและรองรับน้ำหนักได้ ช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงที่หวาดเสียวสำหรับคนที่ขับรถไปขับรถมานะว่ามันจะหล่นลงมาหรือเปล่าเนี่ยแหละครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังผู้รับเหมาก็ต้องมีความรอบคอบนะครับในช่วงนี้นะที่เกิดอุบัติเหตุกันบ่อยๆก็ตรงเนี้ยแหละครับชิ้นส่วนสะพานที่กำลังวางอยู่ แล้วยังอาจจะยังไม่เข้าที่ ก็ยกขึ้นไปวางนะครับติดตั้งเรียบร้อยนะสำหรับอุปกรณ์ที่จะวางชิ้นส่วนสะพาน ตัวสีส้มๆนี้นะครับเขาจะมี เป็นแบบสลิงนะ แล้วก็จะยก ชิ้นส่วนนะครับที่เป็นพื้นสะพาน ที่หล่อมาจากโรงงานก็จะยกขึ้นไปติดทีละชิ้นทีละชิ้นตัวหลักนะครับตอนนี้ก็มีการติดตั้งแล้วนะ ที่เราเห็นนะครับเป็นคานอยู่นะก็จะเรียงกันไปเรื่อยๆ พอเรียงยาวขึ้นยาวขึ้นนะครับก็จะกลายเป็น ทางวิ่งให้เราเห็น ตอนนี้ผมมายืนอยู่ในฝั่งด้านขาเข้านะครับเมื่อสักครู่นี้ยืนอยู่ในฝั่งด้านขาออก ตอนนี้มาอยู่ฝั่งขาเข้าก็คือรถมุ่งหน้าจากบริเวณครุในสามแยกพระประแดงจะไปฝั่งราชบุรณะบางประกอบอยู่ในช่วงเตรียมการนะครับ สักประมาณวันที่เจ็ดนะขึ้นไปเขาจะเริ่มยกชิ้นส่วนนะครับเราก็จะได้เห็นทางสะพานจุดนี้น่าจะเป็นจุดแรกนะครับเพราะว่าวางอุปกรณ์แล้ว ขยับเข้ามาหน่อยตรงนี้ก็เป็นในช่วงฝั่งขาออกผมยืนอยู่แถวๆธนาคารกสิกรไทย สาขาพระประแดงนะครับ ก็มีคนงานนะครับตอนนี้ประกอบขึ้นสูงแล้ว ก็มีแบบหล่อเขาต้องหล่อขึ้นมาสูงๆนะครับจนสามารถข้ามสะพานลอยไปได้ ด้านขวาก็เป็นฝั่งขาเข้ารถก็ยังติดอยู่นะครับเพราะว่าต้องผ่านไฟแดงบริเวณสามแยกพระประแดง ถ้าเป็นช่วงเร่งด่วนก็จะเยอะหน่อย ตรงนี้ก็ติดอยู่แล้วนะครับ ปกติแล้วไม่มีการก่อสร้างเนี่ยก็ติด คือติดมาจากรถที่มาจากสะพานภูมิพล รถที่มาจาก ราชบูรณะนะครับ ก็มารวมกัน บริเวณแถวเชิงสะพานภูมิพลนะครับคนนี้ก็แน่นมาตลอดเลยนะตั้งแต่เชิงสะพานมาจนถึงบริเวณไฟแดงแยกพระประแดงนะครับ ก็ต้องวิ่งยาวไปเรื่อยนะท่านใดจะไปทางแถวเจดีย์นะก็ต้องเลยครุในไปก่อน ก็จะโล่งนะครับ ส่วน เข้าถนนเขื่อนขัน ถ้าเลี้ยวซ้ายไปแล้วนะครับก็โล่งแล้ว เลี้ยวซ้ายเข้าตัวอำเภอ ก็จะมาติดช่วงนี้แหละ ตรงนี้จะติดหนักที่สุดนะครับ การจราจรตอนนี้ก็เหลือ สองถึงสาม ช่องจราจร บริเวณเชิงสะพานภูมิพลนะครับช่วงนี้ก็เร่งหน้าดูนะ เริ่มจะมีการ หล่อเสาขึ้นมาสูงๆเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีการวางคานพื้น มีการ เตรียมยกชิ้นส่วนพื้นสะพาน ผมยืนอยู่บนสะพานลอยที่อยู่ใกล้ๆกับสามแยกพระประแดงนะครับตรงนี้ก็มีการหล่อเสาทั้งสองฝั่งเลยนะฝั่งซ้ายฝั่งขวา ด้านซ้ายเป็นรถที่มุ่งหน้าสามแยกนะครับส่วนด้านขวาก็เป็นฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าไปทางราชบูรณะบางประกอบ ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับ การติดตั้งพื้นทางวิ่ง รถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกบริเวณแถวเชิงสะพานภูมิพล ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ